Anche dentro le vicende
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นคริสตชนให้มีสติและเงยหน้าขึ้นหา
più drammatiche della storia. E per questo suggerisce loro:
พระเจ้า เที่ยงวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หนึ่งในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า หนึ่งธันวาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงกระตุ้นเราให้เงยหน้าขึ้นหาพระเจ้าและเปิดจิตใจของเราให้กับพระองค์ พระผู้ทรงแบกรับภาระของเราและทรงค้ำจุนเราให้ก้าวเดินต่อไป
Cari fratelli e sorelle, buona domenica.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำพิจารณาพระวรสารประจำ
Il Vangelo della liturgia di oggi,
วันของนบุญลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
prima domenica di Avvento,
และ สามสิบสี่ ถึงสามสิบหก
ci parla di sconvolgimenti cosmici
เรื่องภัยพิบัติในจักรวาลและการเสด็จมาอย่าง
e di ansia e paura nell'umanità.
รุ่งโรจน์ของบุตรแห่งมนุษย์และคำเตือนให้เตรียมพร้อม
In questo contesto Gesù rivolge ai suoi discepoli
ซึ่งเป็น เรื่องราวตอนที่พระเยซูเจ้าตรัสกับเราเรื่อง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจักรวาล
una parola di speranza.
ความวิตกกังวลและความหวาดกลัวที่มนุษย์ต้องเผชิญ
Risollevatevi e alzate il capo, perché la vostra liberazione
พระวรสารตอนนี้เล่าถึงการที่พระเจ้าทรงประทานพระ
è vicina. La preoccupazione del Maestro
วาจาแห่งความหวังและให้ กำลังใจ
è che non si appesantiscano
และเมื่อตรัสถึงการเสด็จมาของบุตรแห่งมนุษย์พระองค์ทรงบอกบรรดาศิษย์ให้ยืนตรงและเงยหน้าขึ้นมองไปยังสวรรค์
i loro cuori e che attendano con vigilanza la venuta del Figlio dell'uomo.
เพราะการไถ่กู้พวกเขา ใกล้เข้ามาแล้วพระองค์ตรัสอธิบายว่า
L'invito di Gesù è questo: alzare il capo
ความเป็น ห่วงของพระเจ้าก็คือ
verso l'alto
การที่จิตใจของบรรดาศิษย์จะไม่ซึมเซาไปกับความกังวลฝ่ายโลก
e tenere il cuore leggero e sveglio. In effetti molti contemporanei di Gesù,
และนั่นจะทำให้พวก เขาเฝ้ารอการเสด็จมาของ
di fronte agli eventi
บุตรแห่งมนุษย์ด้วยการตื่นเฝ้า
catastrofici che vedono accadere attorno a sé, persecuzioni, conflitti, calamità naturali, così, sono presi dall'angoscia
จากนั้นพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า
e pensano che stia per arrivare
แท้จริง แล้วผู้คนในสมัยของพระเยซูเจ้าจำนวนมาก
la fine del mondo. Hanno il cuore appesantito dalla paura.
เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์อันเลวร้ายต่างๆที่พวก เขาผ่านพบว่าเกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา
Gesù però vuole liberarli dalle angustie presenti
อย่างเช่นการ กดขี่ข่มเหง
e dalle false convinzioni,
ความขัดแย้ง และภัยพิบัติทางธรรมชาติ
indicando come stare svegli nel cuore,
ทำให้เขาเหล่านี้ ล้วนต่างมีความวิตก
come leggere gli eventi a partire dal progetto di Dio
กังวลเกี่ยวกับอนาคต พลางคิดไป ว่าโลกกำลังจะแตก
che opera la salvezza anche dentro le vicende
แต่พระเจ้าทรงทราบ
più drammatiche della storia.
ดีว่า จิตใจของเขาเหล่า นั้นเต็มไปด้วยความหวาด
E per questo suggerisce loro
กลัวพระองค์จึงทรงช่วยบรรดาศิษย์
di volgere lo sguardo verso il cielo
ให้หลุดพ้นจากความวิตกกังวลฝ่ายโลกและความ
per comprendere le cose della terra.
เชื่อแบบผิดๆเรื่องการอยู่รอด
Risollevatevi,
โดยทรงแสดงให้พวก เขาเห็นว่าจะตื่นเฝ้า
alzate il capo.
ทั้งทางความคิดและจิตใจของตนได้อย่างไร
È bello, eh? Risollevatevi, alzate il capo.
และจะอ่านแผนการของพระเจ้าในการ
Fratelli e sorelle, anche per noi è importante
ช่วยเราให้ รอด แม้ในท่ามกลางเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นที่สุดใน
la raccomandazione di Gesù,
ประวัติศาสตร์ได้
che i vostri cuori non si
อย่างไร นั่นคือสาเหตุที่พระองค์ทรงแนะนำพวกเขา
Appesantiscano. Tutti noi, in tanti momenti della vita,
ให้หันสายตาไป ยังสวรรค์
ci chiediamo come fare per avere
เพื่อทำความ เข้าใจสิ่งต่างๆบนโลก
un cuore leggero, un cuore sveglio, un cuore
จงยืนตรงและเงยหน้าขึ้น
libero,
ถ้อยคำเหล่านี้ ช่างงดงามยิ่ง
un cuore
นัก
che non si lascia schiacciare dalla tristezza.
การเงยหน้าขึ้น มองไปยังสวรรค์จะทำให้เราสามารถเข้าใจความท้าทายในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นขณะที่เราเดินทางไป
La tristezza è brutta, eh? È brutta. Può succedere infatti che le ansie, le paure, gli affanni per la nostra vita personale o per quanto accade
หาพระเจ้า ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดย ทรงแนะนำว่า
anche oggi nel mondo gravino
ในพระวรสาร
come macigni su di noi
ที่พระเยซูเจ้าทรง เรียกร้องบรรดา
e ci gettino nello scoraggiamento.
ศิษย์ให้ตื่นเฝ้าและมีสตินั้นพระองค์ ก็ทรงเรียกร้องเราทุกคนให้ทำอย่างนั้นด้วยเช่นกัน
Se le preoccupazioni appesantiscano il cuore e ci inducono a chiuderci in noi stessi,
และดังนั้นจึงขอ ให้เราพิจารณาชีวิตและมุม มองของเรา
Gesù al contrario
ไม่ว่าเราจะ
ci invita ad alzare il capo,
ท้อแท้หรือถูกบีบคั้นจากความวิตกกังวลในชีวิตและ
a confidare nel suo amore che ci vuole salvare e che si fa vicino
สถานการณ์ต่างๆในโลก หรือว่าเราจะมีความเชื่อและ กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมองไปยังพระเจ้าพระผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือและความรอดของเราก็ตาม
in ogni situazione della nostra esistenza. Ci, ci chiede fare spazio a Lui
แม้ความวิตกกังวลมันจะกดทับจิตใจของ
per ritrovare la speranza.
เรา
E allora chiediamoci,
จนทำให้เราถึงกับต้องเลิกรา
il mio cuore
แต่ในทางกลับกัน
è appesantito dalla paura,
พระเยซูเจ้ากลับทรงเชื้อเชิญเราให้เงยหน้าขึ้น
dalle preoccupazioni,
และวางใจในความรักของพระองค์ที่ทรง
dalle ansie per il futuro?
ต้องการจะช่วยเราให้รอด
Io so guardare agli eventi quotidiani
แล้วนั้นพระองค์ก็จะทรงอยู่ใกล้ชิดเราในทุกสถานการณ์ชีวิต
e alle vicende della storia con gli occhi di Dio, nella preghiera,
พระองค์จะทรงขอให้เราเปิดใจให้กับพระองค์เพื่อที่เราจะได้พานพบกับ
con un orizzonte più ampio? Oppure mi lascio prendere dallo sconforto?
ความหวังอีกครั้ง แล้วจึง ทรงภาวนาว่า
Questo tempo di Avvento sia
ในช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านี้จะเป็นโอกาสอันล้ำค่าสำหรับเรา
un'occasione preziosa per alzare lo sguardo verso di Lui,
ที่จะเงยหน้าขึ้นมองไป
che alleggerisce il cuore
ยังพระองค์พระผู้ทรง
e ci sostiene nel cammino.
ทำให้จิตใจของเราโล่งขึ้นและพระผู้ ทรงค้ำจุน
Invochiamo ora la Vergine Maria,
เราให้ก้าวเดินต่อไป
che anche nei momenti di prova è stata pronta ad accogliere il progetto di Dio. A tutti auguro buona domenica e buon inizio di Avvento. Per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.